สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยากจะขายบิวกิ้นให้พี่เพลงอีกสักนิดนึงก็เลยจำได้ว่าเราเราจำได้ว่าเราเคยดูบทสัมภาษณ์เอ่อคลิปสัมภาษณ์คลิปหนึ่งของบิวกิ้นเมื่อช่วงช่วงประมาณกลางปี
อืม
เป็นสัมภาษณ์เรารู้สึกว่า จริงๆอะตอนแรกเราแบบเราเรายังไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไง แต่เราว่าสัมภาษณ์ของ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 คลิปเนี้ย มันเป็นสัมภาษณ์ที่ทำให้เรารู้รู้รู้จักความเป็นบิวกิ้นในมุมอีกมุม ในมุมอีกมุมหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะ ก็จะเป็นเป็นบทสัมภาษณ์ของบิวกิ้นจาก
อืม
FEED นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไง พี่เพลงจะเห็นด้วยกับเราหรือเปล่า จะได้เรียนรู้ความเป็นบิวกิ้นในอีกมุมหนึ่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
จริงๆผมเป็นคนมีโรคประจำตัว
มานี่ต่อ อืม
หมอบอกว่ามันคือโรคหอบในอารมณ์ครับคือมันคือหอบชนิดหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าในชีวิตปกติมันจะไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
ยกเว้นเวลาที่เราแบบเครียดหรือว่าร้องไห้หรือว่าเสียใจมากแล้วเวลาแบบหายใจเร็วมันเหมือนกับว่าเรารับ
อืม เนี่ยแต่ตอนเป็นแบบ หล่อเนอะดูดิ
อืม
ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเยอะเกินไปเลยทำให้เลือดสูบฉีดมากมันเลยทำให้เส้นมันตึงแบบเหมือนกับว่ามือจะจีบเท้าจะจีบอะไรเงี้ย
อืม
โอ
เหมือนกับว่าเส้นมัน้ตึงไปทั้งตัวครับเพราะว่าออกซิเจนมันมากเกินไป
ก็ ก็แบบเหมือนตอนเราดูแปลรักไงเห็นไหมเขามีอาการแบบเราจะสังเกตว่าเขาจะปากจูตลอดอย่างเงี้ยเหมือนแบบหายใจเยอะไป
อ๋อ ที่เขาร้องในหนัง อืม ไอ้ต้าวแต้มบุญสูงคืออะไร
<laughs> บิวกิ้นพุฒิพงศ์
คนที่เกิดมาพร้อมความเพียบพร้อม แต่ขอเลือกไต่บันไดชีวิตด้วยตัวเอง
อืม
และนำพาใน
และชีวิตตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากๆแล้วก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตคุ้มมากๆเลยเราได้เริ่มทำอะไรที่เราอยากจะทำเรารู้ตัวว่าเราชอบอะไรเร็วมั้งฮะสำหรับผมรู้ตอนอายุยี่สิบแล้วได้ทำตอนอายุยี่สิบนี่ก็คือถือว่าเป็นกำไรชีวิตแล้วอะตอนเด็กๆเป็นเด็กเอาแต่ใจแล้วก็เป็นเด็กนิสัยไม่ค่อยดีอะก็เป็นเด็กแบบถ้าไม่ได้ก็จะแบบทำลายข้าวของเลยถามว่าเรียนเก่งไหมไม่อยากพูดว่าตัวเองเรียนเก่งแต่ว่าผมเป็นคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองอะสามารถเรียนรู้อะไรได้เร็วคือจริงๆเวลาผมไปเรียนอะผมไม่เรียนคือผมไม่เรียนเลยแต่ว่าผมอะจะมาอัดเอาในช่วงสอบคือถ้าช่วงสอบสมมติอาทิตย์หน้าสอบอาทิตย์ก่อนสอบเนี่ยผมไม่ไปไหนเลยผมไม่คุยกับใครเลยผมอยู่บ้านมาอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือเหมือนกับว่าเรารู้ตัวว่าเราแบบเวลาเท่านี้พอสำหรับเราเราก็อัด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 แล้วสุดท้ายเราก็ทำได้คือทุกคนอ่ะมันต้องประเมินตัวเองว่าเราต้องการความตั้งใจหรือว่าเวลาแค่ไหนเพื่อที่จะทำสิ่งนี้ให้ออกมาในระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าตรงนี้สำคัญเราต้องหาให้เจอก่อนว่าเราทำมันไปเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะไปเอาเจออะไรแล้วเรามีความสุขกับมันจริงๆหรือเปล่ามันถึงจะทำให้เรารู้สึกว่าเราทำไปแล้วเราไม่เสียเวลากับสิ่งที่เราทำ
อืม อืม <chuckles> ลูกคนเล็ก อืม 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 อืม
อืม
จริงๆผมเป็นคนที่ต้องแน่ใจถึงจะทำคือผมเป็นคนที่พูดยังไงถ้าผมทำอะไรที่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะโลกมากเลยเพราะฉะนั้นผมเป็นคนที่ไม่ชอบตกอยู่ในสถานการณ์
อืม อืม สังเกตได้จากบทสัมภาษณ์
อือ
แบบนั้น
ที่
ฮึ
เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า
สัมภาษณ์แบบฉุกละหุกนางจะโลกโลกจริง
ถ้าผมทำอะไรผมต้องเห็นปลายทางแล้วผมต้องเห็นระหว่างทางด้วยผมถึงจะรู้สึกว่าผมอะสบายใจที่จะทำเวลาที่เราเสียไปมันเกิด
อืม
effectiveness สูงสุดครับซึ่งผมรู้สึกว่าเรามีเวลาจำกัดนี่เราก็ต้องรู้สึกว่าเราก็ต้องทำเวลาของเราให้ออกมาดีที่สุดผมเลยวางแผนต่อเวลาในหัวครับมันมันมันชินแล้วมันทำไปเองครับ
อืม อืมเห็นไหม
ความคิดน้องดีอยู่นะอืม
อื ม อืม
คุณฉลามขึ้นห้องไปก่อนไป จริงๆมันคือคุณพ่อผมกับน้าก้องปิยะเขาเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันที่เซนต์คาเบรียลครับแล้วเหมือนกับว่าความจริงน้าก้องปิยะเขาชวนผมไปเดินงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งวันนั้นนะมีพี่แบงค์ทิติกับพี่เจมไปร่วมงานแล้วก็เลยมีพี่บอมไปด้วยนะครับพี่บอมเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกดูแลศิลปินของบริษัทแล้วผมก็เลยเหมือนกับว่ามีโอกาสได้เจอกับพี่บอมพร้อมกับน้าก้องด้วยวันนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าคุยๆแล้วก็เหมือนกับเฮ้ยลองชวนแบบลองมา
อืม อืม อืม
cast ที่บริษัทไหมลองไหมอะไรเงี้ยผมก็เออก็ลองสิแล้วพอมาทำก็ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่ครับ
อืม แน่ดีนะ อืม
ผมเป็นคนที่ชอบดูหนังผมเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์อะไรเงี้ยครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากทำแต่จริงๆผมพูดจริงๆเลยนะถ้าเป็นที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เนี่ยนาดาวผมอาจจะไม่ไปก็ได้นะ
อืม
สำหรับผมเหรอเป็นความสุขนะผมก็มีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนเล็กๆของวงการที่เหมือนกับว่าเรามองเข้ามาตอนเด็กก็เลยรู้สึกว่าผมว่าทุกๆอย่างแหละถ้าจะมองให้แย่มันก็แย่ได้หมดแหละมันก็มีด้านแย่ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเราจะมองในด้านที่ดีหรือว่าเราพยายามหาความสุขจากมันอ่ะผมว่ามองในมุมนี้มัน
คนข้างหลังนั้นใคร <chuckles>
positive กว่าแล้วเราก็จะ
อือฮึ
happy กับมันแล้วเราก็จะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขด้วยในสังคมอ่ะมันก็มีกรอบที่เรียกว่า
อืม
legal sense และ moral sense ของมันอยู่แล้วว่าเราทำอะไรได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราก็ต้องทำให้มันถูกแล้วต่อให้เราไม่ได้มีคนมาจับจ้องเราเราก็ต้องทำให้มันถูกแล้วอะจะมีสปอตไลท์หรือไม่มีสปอตไลท์เราก็ต้องทำให้มันถูกอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันก็มันก็เหมือนกันครับ
ยากจังกิน อืม
โอ้โหคำนี้ผมแบบเห็นด้วยนะคือผมรู้สึกผมโชคดีมากผมโชคดีจริงๆกับการที่ผมได้ได้มาทำสิ่งที่ผมรักหลายๆอย่างเลยอย่างที่พี่บอกเลยใช่พิธีกรผมก็ได้ทำการแสดงผมก็ได้ทำเพลงผมก็ได้ทำเล่นละครผมก็ได้เล่นร้องเพลงผมก็มีซิงเกิลผมก็ได้ไปขึ้น Big Mountain ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่มันเหมือนว่าเราทำอะไรเราก็ได้ทำตามความฝันเราหมดเลยอ่ะคือจะพูดว่าผมมีโอกาสที่ดีคนรอบตัวผมพี่ๆในบริษัทส่งเสริมให้ผมได้มีโอกาสที่ดีทำให้ผมได้มาทำหลายๆอย่างที่ผมรักแล้วผมก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ขอบคุณตัวเองที่ผมเต็มที่กับมันมาตลอดแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยสร้างทำให้ผมได้ผ่านอะไรพวกนี้มาผมรู้สึกว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นกำไรชีวิตของผมมากๆเลย
อืม
จริงๆก็ดีใจมากๆแบบดีใจจริงๆคือมีคนถามอะไรผมดีใจจริงๆผมพูดจริงผมตอนที่ผมถ่ายละครเรื่องนี้นะผมเหนื่อยมากเหมือนผมถวายชีวิตให้มันให้ทั้งแรงกายทั้งแรงใจกับมันไปอย่างเต็มที่ผมกลับบ้านมาผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากผมไปถ่ายละครตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากผมกลับบ้านมาผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวละขอบตาผมดำมากร่างกายผมต้องการการพักผ่อนมากแต่เราไม่เหนื่อยใจเลยเพราะเรากำลังมีความสุขกับมันและยิ่งเราให้มันเต็มที่เต็มที่แล้วพอผลงานที่เราทำมันออกมาแล้วมันมี feedback ที่ดีมันประสบความสำเร็จมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าคนอินกับเรากับพีพีเยอะก็คือคนอินกับละครคนดูกับละครแสดงว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันถูกแล้วมันไม่มันไม่เสียเปล่า
อืม บิวกิ้นพีพี
ผมว่าละครแหละครับด้วยความที่ละครนั่นแหละในเรื่องมันก็ค่อนข้างสนิทสนมกันแล้วก็มีบทที่เป็นคู่กันนั่นแหละครับในบทพอมันจบมาคนอินกับละครคนก็มาจิ้นคนอินจากละครก็เลยรู้สึกว่าอินมาถึงในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆผมกับพี่พีก็สนิทกันด้วยในชีวิตจริงก็เป็นเพื่อนกันก็รู้จักกันตั้งแต่ก่อนจะเข้ามาที่นี่สักพักหนึ่งแล้วก็มาอยู่ที่นี่ด้วยกันแล้วก็มันเหมือนเราเรียนรู้การทำงานและอะไรต่างๆอยู่ที่นี่มาพร้อมๆกันด้วยแล้วก็เลยรู้สึกว่าสนิทกัน
อืม <chuckles> โมเมนต์เหมือนซีรีส์วาย
อยู่ที่ทีมพิเศษก็ไม่ค่อยชอบหน้ากันจริงๆอ่ะจริงๆความไม่ชอบหน้ามันไม่ได้เกิดจากการที่เขาทำอะไรหรอกมันก็เกิดจากแค่เราไม่รู้จักเขาเท่านั้นเองอ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยมองอะไรมองทำไมอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าจริงๆลึกๆเราก็ไม่ได้ไม่ชอบเขาหรอกแต่ว่ามันก็แค่แบบมองอยู่นั่นน่ะเหมือนเราไม่รู้จักเราก็แบบรู้สึกไปก่อนแต่ว่าพอมาคุยกันจริงๆเขาเป็นคนที่นิสัยดีอ่ะนิสัยดีมาก
อืม <laughs> เนี่ย เดี๋ยวก็ตีกันเรื่องใครมองใครก่อนอีก เขาปิงแล้ว
ไม่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันซีกันซีกันนะเราบังคับความคิดใครไม่ได้นะเรารู้อยู่แก่ใจว่ามันคืออะไรผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่ทำอะไรผิดเราไม่ได้แบบเดือดร้อนใครเพราะฉะนั้นใครเขาจะคิดไปมันก็ไม่ได้เดือดร้อนเราเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะมันก็ไม่เป็นไรหรอกฮะมันก็เป็นความสุขของเขาอ่ะผมไม่จำเป็นต้องหลอกใครเพื่อเสิร์ฟแฟนคลับแต่ว่าแค่เราจริงใจกับเขาแค่นี้มันก็พอแล้วอ่ะนี่ต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ
อืม อืม อืมกำลังกำลังไป
จริงๆมันก็จะเป็นซีรีส์วัยรุ่นนี่แหละครับช่วงมัธยมแก่นของเรื่องเลยมันก็คือตรงนี้แหละแต่ว่ามันก็จะเล่าในมุมมองที่มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการเรียนมันยังมีเรื่องของความรู้สึกหรือของนั่นของนี่อีกหลายๆมุมในช่วงชีวิตของวัยนั้นนะครับตรงนี้แหละคือสิ่งที่มันแบบซีรีส์พยายามจะเล่าออกมาการที่ผมเล่นซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนบันไดขั้นหนึ่งของผมแล้วอะผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมอยู่บนบันไดขั้นนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วผมมองย้อนไปจนผมรู้สึกว่าผมเห็นวิวนี้แล้วผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นแล้วผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมจะต้องเดินข้ามไปขั้นหนึ่งแล้วผมกำลังจะรู้สึกตื่นเต้นอีกแล้วรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
มันเป็นก้าวใหม่ของผมอีกแล้ว
เป็นไง
อุ๊ย เขาเป็นคนที่มีความคิดนะ คือแบบ
ความคิดดี
อืม เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยอ่านหนังสือ ใช่ไหม แต่เขาจะรู้ตัวใน
อืม รู้รู้ตัวเองว่าความอืม
อ่า แล้วก็มาอัดๆ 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 อะไรอย่างเงี้ย คือ คือ รวิ
ไม่ผิด
วิธีการนี้ ใช่ มันไม่ผิด คือแล้วแต่คนจริง ๆ นะบางคนคือต้องใช่
ถูกบางคนต้องเก็บต้องฝึกฝนแต่บางคน
ใช่
one night miracle ก็ทำได้ก็มีเยูอะ
ถ กถูก คือ คือแต่ว่าถามว่านักเรียนส่วนใหญ่พอเข้าไปอะ คือ จริง เหมือนที่ ที่บิวกิ้นพูดว่า "ผมไม่เรียนนะ ผมไม่เรียน" แต่ในความไม่เรียนของเขาอะ เหมือนเพื่อนพี่หลาย ๆ คนเลย เข้าไปชวนเพื่อนคุยเลย ไม่สนใจใช่ไหม
แต่สอบได้คะแนนดีจ้า
แต่สอบได้คะแนนดี เพราะว่าเขามีสมาธิในขณะที่เขาไม่ บอกว่าไม่เรียนอะ นั่นคือหูเขาฟัง
เออ
แล้วเขาเข้าใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วถ้ามาบวกกับว่าที่บิวกิ้นพูดว่า เขาไม่ค่อยอ่านหนังสือนะ
เขาเป็นคนเก็ตอะไรเร็ว
หรืออะไร เออใช่ แต่ด้วยคำพูดที่น้องพูดออกมาตะกี้มัน ท เห็นเลยว่า คือน้องเอาคำพวกนั้นมาจากไหนอะ คือถ้าเขาจะไม่ ไม่ได้อ่านหนังสือเยอะ
ถูก
นั่นหมายความว่าเขาต้องมีความรู้รอบตัวเยอะในการแบบ
อ่านอ่านเองใน
เอ อ คือ แต่เป็นคนที่มีความคิดแบบ
อืม
โพซิทิฟ คือเป็นคนที่มีความคิดดีมาก
คือคือพอฟังจากสัมภาษณ์นี้ของเขาทำให้เรารู้เลยว่าเขา สภาพแวดล้อมรอบตัวเขาอะ อยู่ในมวลเป็นพลังงานบวกเกือบทั้งหมดอะ
อืม ใช
ทำให้เขาสามเขาเลยมี
่
energy แบบนี้มีมีมีเขาเรียกอะไรนะมีตรรกะเหรอมีความตรรกะความคิดแบบนี้อะไรเงี้ย
เออรู้ไหม พี่มองไปถึงครอบครัว
อืม
ต้องเป็นครอบครัวที่ดีมาก คือเขาพร้อมอยู่แล้วแหละไม่มีเรื่องปัญหาการเงินหรืออะไรให้เขามาแบบว่า
อ่าฮะ เออเออ
อืม วิตกหรือเครียด แต่ครอบครัวเข้าใจ
ฉัน
ว่าเขาอืม
คือเหมือนจากที่เราดูบทสัมภาษณ์อะไอ้ต่างต่างๆอะไรเงี้ยที่เราดูก็คือบิวกิ้นมีพี่มีเป็นสามคนพี่น้องที่เป็นผู้ชายหมดแล้วเขาอะเป็นน้องคนสุดท้อง
อืม อืม
ซึ่งอย่างที่เขาบอกตั้งแต่แรกว่าตอนเด็กๆเขานิสัยไม่ดีที่แบบเกเรนู่นนี่นั่นก็ตามภาษาลูกคนเล็กอะไรเงี้ยแต่พอเราว่าเขาด้วยความรักอะไรๆแบบเหมือนเขาอ่านบทสัมภาษณ์หนึ่งเขาบอกว่าพ่อแม่พยายามจะแสดงออกตลอดเวลาว่าเขารักลูกเท่ากัน
อืม
ลูกคนไหนได้อะไรอีกคนก็ต้องได้เพราะวัยเขาแบบสามคนพี่น้องก็วัยไล่เลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่มิกกี้วินนี่แล้วก็บิวกินสามคนพี่น้องอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยต้องแบบจริงๆสำคัญเลยคือพื้นฐานครอบครัวต้องต้องต้อง
อืม
support ในระดับหนึ่งอ่ะ
ใช่
อืมแล้วแล้วแล้วตัวเขาเองด้วยคือพอดูอย่างเงี้ยกับบิวกินที่ตลกโปกฮาของเราอ่ะมันทำให้รู้ว่าแบบบิวกินเขามีความเป็น
อืม
art เรามองว่าเขามีความเป็น artist สูงก็คือมีอารมณ์ที่แบ่งชัดเจน part part หนึ่ง part art ก็สุด part ไหนก็สุดสุดสุดทุก
อื
part เลยอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีแต่ว่า
ม อืม
ข้อเสียมันก็มีนะสำหรับคนที่เป็นแบบมีหลากหลายอารมณ์อ่ะบทจะแบบฮาก็ฮาบทจะ deep ก็อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอืมเขาต้องก็ต้องแบบเดี๋ยวน้องก็ต้องเรียนรู้ในการ
อาใช่
balance ในความคิดเรานะอันนี้ความคิดเราก็คือเหมือนแบบ balance อารมณ์อะไรของตัวเองให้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  happy ซึ่งเราคิดว่าน้อง happy ดี
เออ เราก็คิดว่าน้องแฮปปี เพราะว่าน้องก็บอกอยู่ว่า
อืม
การอยู่ การมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะ เขาเหนื่อยกาย แต่เขาไม่เหนื่อยใจ
นี่ขนาดเขาแสดงรักฉุดใจอ่ะเขาเป็นเหมือนแบบนักแสดงหลักแต่ประกอบอ่ะนักแสดงประกอบเลยไม่ใช่นักแสดงหลักแบบพระเอกนางเอกัเออ
เออ ไม่ใช่คู่หล กอา ไม่ใช่คู่หลัก
แต่ว่าก็มีซีนเยอะอยู่อ่ะเขายังรู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากเขานู่นนี่นั่นแต่เขาเหนื่อยตัวเหนื่อยตัวแต่ใจเขาไม่เหนื่อยเพราะเขามีความสุขแล้วกลับแบบไปรักที่เป็นเขาเขากับน้องพีพีบิวกิ้นกับพีพีเป็นตัวหลักมากๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอแบบ คือเรารู้แล้วด้วยซีนอารมณ์ขนาดเนี้ยเรารู้เลยว่าน้องเหนื่อยมากดูดูแล้วเห็นหน้าก็รู้ว่าน้องเหนื่อยมากแต่ว่าเราเราคิดว่าในใจเขาอ่ะเขาก็มีความสุขมากที่เขาได้ทุ่มกับมันไปอย่างเต็มที่
อื ม
บิวกิ้นนี่เป็นเด็กที่แบบ
เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้หน้าตาดีอย่างเดียว เขามีหัวคิดด้วยอืม
ถูกเป็นเด็กที่ถ้าเราดูอันอื่นอ่ะเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเขาสัมผัสได้แต่แม่งสัมผัสไม่ได้เข้าใจไหมคือเหมือนเด็กที่จับต้องได้ง่ายดูแบบร่าเริงสดใสเป็นเด็กที่แบบหาเออทั่วไปแต่ถึงเวลาแบบมุมนี้นี่แบบ
อือฮึ อืม มันมันจะมีมุมของเขาอยู่ ที่ ที่ใครก็เข้าไม่ถึงอยู่ข้างใน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าบิวกิ้น
แต่พี่พี่ว่า
เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วต้องมีความสุขแน่ๆอะ
อืม จริง
คือเหมือนเขาเขาจะทำให้เรามียิ้มได้และเป็นที่ปรึกษาให้เราได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออน้องที่ทำงานพี่อะกรี๊ดไม่ไหวแล้วแบบพอเจอไม่ว่าจะเป็นเพลงหรืออะไรที่แบบกิน นั่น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 
<laughs> ต้องเสียงนี้เลยเหรอกิน <laughs> กิน
กินเสียงนี้เลย กินเราไม่ได้กรี๊ดออกมานะคะไม่ได้กรี๊ดออกมาแต่นั่งแบบพอมีพอพอแบบเหมือนตอนมันจะมีเสียงตามสายอะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานพอเขาเปิดมาตอนนี้
ก็นั่งเผลอแล้ว กิน เออเออเออ กิน <chuckles>
กิน <laughs> ลักษณะคล้ายๆจะลอยก็เลยเห็นแล้วว่าเออพอยิ่งมาฟังบทสัมภาษณ์มาดู
อืมแต่เขาโชคดีจริงๆเนาะที่ได้แบบอายุ
คลิปน้องอะไรอืมมาดู มา
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะมีโอกาสได้ทำหลายๆอย่างแล้วทำได้ดีมากๆด้วยอะ
ใช่ มาดูคลิปน้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นว่าทำไมแฟนคลับถึงถึงรักเขา เพราะว่าเขาไม่ได้แบบเก่ง
อืม อืม
ด้านเดียวเขาเก่งหลายๆด้านแล้วความคิดเขาก็ดีด้วย
ความคิดก็ดีไงอย่างที่อันนึงเขาบอกแบบไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อเสิร์ฟแฟนคลับแค่
อืม
จริงใจให้กันก็เพียงพอแล้วอะไรเงี้ยดีเห็นไหมเราก็แบบเนี่ยเราชอบเราชอบบทสัมภาษณ์ชุดนี้มากจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบมันทำมันทำให้เราแบบเรียนรู้กิ้นในอีกมุมนึงได้ค่อนข้างค่อนข้างชัดอะกับความความคิดคือไม่ใช่เรียนรู้หรอกคือทำให้เรารู้ว่าเขาคิดอะไรบ้างแล้วมันเห็นได้ชัดเลยว่าแบบทุกอย่างคือมี step คือทุกอย่างเขาคิดคิดอยู่ในหัวอยู่แล้วอะไม่ใช่แบบไม่ได้มีการแบบอ่ะอ่ะอ่ะทำทำไปไม่ไม่เขาตั้งใจมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คลิปนี้ดีจริงค่ะเพราะว่าเอ่อมันจะเป็นประโยชน์ด้วยสำหรับน้องๆที่ที่ยังอยู่ในวัยที่แบบยังเป็นเด็กๆเนาะหรือกำลังจะผ่านเข้าสู่วัยเด็กสู่
อืม อืม
วัยทำ
มหาลัยไปทำงานเนี่ย
นักมหาลัยวัยทำงานอะไรเงี้ยคือพวกเราอะผ่านจุดนั้นมาแล้วเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยน้องอะเป็นคนมีความคิดแต่เด็กๆที่เข้ามาดูคลิปนี้อะจะรู้เลยว่าเฮ้ยการคิดแบบนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีคิดที่มันมัน
เราว่ามันมันคือมันคือความเจ๋งตรงที่เขารู้ตัวเองว่าเขาจะทำอะไร
อืม ใช่
เขาก็เลยรู้ว่า step ต่อไปเขาจะทำอะไรสิ่งที่เขาจะทำเขาต้องรู้ว่าจุดมุ่งหมายคืออะไรปลายปลายทางคืออะไรระหว่างทางต้องมีอะไรคือเหมือนทำให้การทำแต่ละอย่างของเขามันจะมั่นคง
โฟกัส อืม อืม
เพราะเขารู้ตลอดเขาจะไม่แบบแบบทำทำไปเหอะทำทำไปเหอะอะไรเดี๋ยวค่อยไปเจอเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอะไรเงี้ยจะไม่มีคือจะไม่มีแบบนั้นสำหรับบิวกิน
อืม อื ม
ดีชอบเนอะดีไหม
จ้าดี
กินไหมกิน <laughs> จบไปจบอีกหนึ่งเดี๋ยวเราต้องหาน้องพีพีมาเสิร์ฟ
ดี <laughs> ดี อืม
อีกหนึ่งให้ได้นะคะไว้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย